สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้เวรอยู่โดมเด้อค่ะ จ้ะก็จะมาทำความสะอาดนะเรียงเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะคะ เช็ดปัดกวาด นะคะ ลุงก็ใส่ฝ้าเรียบร้อยนะคะ ใส่ฝ้าเรียบร้อยแล้วเด้อนี่ค่ะ ข้างบน นี่นะคะ ใส่ฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ฝาเชอร่าอยู่ด้านข้างนะคะ เมื่อวานก็ แอดแอนกับป้าดานะคะ ก็ช่วยลุงอยู่นะคะ จ้ะนะช่วยงานลุงอยู่เนาะนะคะพอเสือก็กับปุ๊ก็ไปเป็นเพื่อนป้าไปซื้อของนะคะจ้ะ นี่นะคะ ก็ ติดไม้ฝา ค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟ นะเป็นร้านกาแฟ mini shop ร้านกาแฟ mini shop นะคะเปิดประตูร้านกาแฟเปิดประตูแล้ว นะคะ <laughs> วันนี้อยู่โดมค่ะ วันนี้เวรโดมนะคะ ก็ จะมาทำความสะอาดก่อนนะนี่ค่ะ ก็จะมาเก็บกวาด เก็บกระดาษเก็บอะไรบริเวณตรงนี้นะคะจ้ะ นี่นะคะ พา FC ดูก่อนนะ เดี๋ยวค่อยทำ เนี่ยเมื่อวานก็ติดไม้ฝาเชอร่าตรงนี้ เดี๋ยวพามาดูข้างๆนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ติดไม้ฝาเชอร่าตรงนี้นะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ เมื่อวานก็พากันมุดกัน มุดกันมาทำนี่ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการเก็บพลาสติกก่อน นะเริ่มจากการเก็บพลาสติกตรงหน้าร้านกาแฟก่อนนะคะทุกคน มีขวดน้ำด้วย ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกวาด เก็บพลาสติกก่อน โอ้ป้าจะไปนู้นใช่ไหมคะ
จะไปก่อนที่แรกว่าจะให้เพื่อนพาไปสุดท้ายลุงว่าลุงจะพาไป
ป้าจะไปกกอก เอ้าเหรอ
เออแม่มาป้าไม่ได้บอกไอ้มืดไงตื่นเช้าวันนี้
เออ เออ
ตื่นเช้า
เข้าแล้ว
6 โมง
เข้าที่แล้ว
เอาจริงอะตื่นเช้า
กลับไปแล้วเลยกลับไปแล้ว
ไอ้เลยบอกว่าให้มันบอกว่าให้มันจัดโต๊ะตรงนี้จัดโอ่งข้างๆน่ะ
อ่า เออ
เตรียมตั้ง
จ้ะ
ไอ้พระที่จะส่งน้ำพระ ให้บอกไว้อยู่
ค่ะ
ให้ญาติที่ไปถามเอาเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ป้าสั่งไว้
โอเค นะอ้าว ลุงก็กำลังจะเดินทางแล้วนะคะ นู่นนะ ถอยรถแล้ว ไปแต่เช้าแล้วจะได้กลับมาไวๆ อากาศก็ไม่ร้อนนะคะ ไปรับแอดมินที่กกอกนะแล้วก็ไปซื้อเครื่องเสียง นะคะที่จะเอาไปมอบให้กับทาง โรงเรียนนะคะบ้านสรศรีด้วยนะคะ วันนี้ไปธุระสองอย่างเลย เดินทางปลอดภัยนะคะ
มา
โอ้โหดาดาประตูไม่ยอมเปิดเลยจะให้ลุงออกยังไงเนี่ย
ใช่รีบ
มีหน้าลุงถึงได้มองลุงถึงได้มอง <laughs> ลุงไปทางนั้นก็ยังไม่เปิด <laughs> โอ้ยมีหน้าลุงถึงได้จอดเอ๊ะ
รีบมาตั้งกล้องลืมไง
โอ้วันนี้ลุงใส่เสื้อองค์ปู่สีขาวด้วยโอ้ยเท่เลย เอ้ยดาด้าเนาะ ลืมไปได้ <laughs> อ้าว ลุงฝากงานบ่าวมืดแล้วลุงฝากงานบ่าวมืด <laughs> ฮอดเมื่อไหร่หยุดสงกรานต์ <laughs> ความรู้สึกเมื่อกี้
อ๋อลืมสนิทเลย
<laughs> รีบตั้งกล้องเลยลืมเปิดประตูให้ลุงเลย
เปิดแล้วแง้มไว้อยู่
โอ้ยไปแล้วพี่น้องนั้นเดินทางแล้วเดินทางปลอดภัยเด้อนะคะ
ไปแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้ะวันนี้ดาด้าก็ เดินทางเนาะ
เดินทางค่ะ
จ้ะเดี๋ยวรำเสร็จก่อน
รำเสร็จก่อน
เพราะว่าเอาค่าน้ำมันเอาค่าขนม
เอาค่าน้ำมันค่าขนม
เพราะว่าแชร์น้ำมันกับเสือเดินทางกลับเนาะ
จ้า
ค่ะไป 2-3 วันอะไปกี่วันกันแน่อาทิตย์หนึ่งบ่
อุ้ยไม่ถึงนู่น
เจ้าอย่าไปนานนะต้นไม้เนี่ยคิดถึงเจ้าเด้อ
ไม่เป็นไรเพราะว่าฝนตกแล้วเทวดาช่วยแล้ว
เอ้ยอย่าไปหวังกับฝน <laughs>
เทวดาช่วยแล้วโอ้นี่
อย่าไปฝังกับฝน โอ้น้ำแห้งแล้วดาด้าน้ำแห้งแล้วเนี่ย
น้ำแห้งแล้วก็ลง
เอาเดี๋ยวดาด้าไปเปิดสายเด้อเดี๋ยวคอยทำความสะอาดข้างในก่อน จ้ะเพราะว่าวันนี้อยู่โดมเนาะเดี๋ยวจะไปทำความสะอาดก่อน นะไปเก็บกวาดด้านในก่อนเด้อค่ะพี่น้อง จ้ะเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เก็บอะไรเรียงให้เรียบร้อย นี่นะคะ เก็บให้เรียบร้อยก่อน นี่ เก็บก่อนแล้วค่อยกวาด เก้าอี้มาเรียงก่อน เผื่อมี FC มาก็จะได้นั่ง ก็จะเป็นที่ตั้งธูปนะคะ ที่ตั้งธูปด้วยอันนึง พอเก็บดีๆก็สะอาดสะอาดนะคะโล่ง อันนี้ก็เช็ด เครื่องไม้เครื่องมือ โต๊ะก็กวาด เช็ดให้เรียบร้อย อ่ะ เหลือ อันหนึ่งบอก ไปก็กวาดไปพี่น้อง สายเก็บสายไฟ สายไฟด้วย วันนี้โดมเราสะอาดสะอ้านนะทุกคน โอ้สะอาดสะอ้านมากเลยนะจ้ะ วันนี้เวรโดมนะคะ FC เวรโดมก็มาทำความสะอาด นะ จ้ะ สะอาดสะอาดแล้วทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะเก้าอี้เรียงไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เก้าอี้เรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จ้ะ โอ้เรียบร้อยค่ะสะอาดสะอาดนะคะทุกคนนี่ นะเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้น่านั่งมากเลย นี่นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะลุงก็เดินทางแล้วนะ กับป้านะก็ไป รับแอดมินแอนแล้วก็ ไป ซื้อเครื่องเสียงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมาก FC ทุกท่านนะคะแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยในช่องแอน เฟมิลี่นะคะแล้วก็เสื้อองค์ปู่ด้วยนะคะสั่งจองได้ที่ 092 794 7526 นะคะสำหรับคลิปนี้